สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวพี่พี่น้องจ๋า วันนี้ก็มีน้ำพริกปลาทูจ้ะ น้ำพริกปลาทูแซ่บๆเลยพี่น้องจ๋านี่ นี่จ้ะตำเองเลยพี่น้องปลาทูสั่งมานี่ หอมๆเลยพี่น้องหอมปลาทู แล้วก็มีแกงไอ้มะรุมใส่ปลาพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่กุ้งจ้ะนี่จ้ะ แกงมะรุมแบบบ้านเองนะพี่น้องอืมใส่ปลาแห้ง อืม น้ำเข้มข้นพี่น้องจ้ะแล้วก็มีผัก ผักมีกระหล่ำดอกจ้ะพี่น้องจ้ะนี่จ้ะแล้วก็มีไอ้ กระหล่ำน้อยนี่จ้ะ อร่อยพี่น้อง อร่อยอร่อยพี่น้องนะ มาเด้อ โอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้องจ้า ฝนก็ตกพี่น้องวันนี้น่ะ ฝนตกอย่างแรงเลยตกทั้งวันเลยวันนี้ หิวข้าว อืม กินก็ข้าวสวยพี่น้อง นึกอยากกินผักวันนี้อยากผักต้ม อากาศหนาวๆผักต้มแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ น้ำพริกปลาทู อืม ผักเนี่ยเอามานึ่งเอาต้มเนี่ยพี่น้องเนาะกินเล่นๆเนี่ยก็อร่อย มันๆ เอามานั่งกินกับข้าวนี่แหละพี่น้องแต่ว่าส่วนมากฉันชอบกินเล่น กินเปล่าๆนะ กับข้าวไม่ค่อยเท่าไรหรอก น้ำพริกปลาทูก็หอมหอมพี่น้อง อืม ครับ เสียงรถวิ่งซื้อตื้ออยู่พี่น้องฝนมันตก อืมอร่อยพี่น้องจ้า อืม มีแต่ผักอร่อยๆพี่น้อง จิ้มกับน้ำพริกโอ้ยเหมาะขนาดเลย อากาศก็น่านอนน่านอนพี่น้อง <laughs> อืม วันนี้ขอจัดผักก่อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวแกงกินทีหลัง กินข้าวก่อนพี่น้อง เสียดายผัก ซื้อมา ถูกๆพี่น้องไม่แพงหรอก เนี่ย อืม นุ่มอร่อย ต้มเปื่อยๆพี่น้อง อืมสุดยอด อร่อยพี่น้องผัก อืมจิ้มน้ำพริก สุดยอด ตอนนี้ขอกินผักก่อนพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะกินแกงที่หลัง แกงก็ไม่กินกับเขาหรอกจะกินเฉยๆนี่แหละพี่น้อง อืม เปื่อยพี่น้องเปื่อยพี่น้อง อืมตักก็ไม่โดนพี่น้องเลย นี่จ้ะ อืม ชอบพี่น้องกินผักน้ำพริกเนี่ยชอบชอบเลย กินข้าวหมดเป็นหม้อนะพี่น้องอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เด้อ ทั้งมือทั้งไม้เลยพี่น้องจ๋า โอ้ยพี่น้อง กลัวจะกินงดพี่น้องก็คงจะรำคาญยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะยังไงเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ายังไงก็ขอตัวก่อนนะพี่น้องยังไงก็อย่าลืมกดมากดไลค์กด subscribe ให้ได้เด้อเข้ามาคอมเมนต์ให้ได้พี่น้องจ้าไม่พอใจหรือทำไม่ถูกต้องหรือสมุกสมักอะไรก็ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติเตือนกันได้พี่น้องไม่ถือไม่สากันเนอะอยากให้คลิปนี้ลาก่อนจ้าสวัสดีจ้า อืม น้ำพริกจะหมดถ้วยแล้วเนี่ย